คอลัมน์ ทรรศนะ เผด็จการโดยธรรม เห็นข่าวที่สำนักงานไซเบอร์สเปซของจีนหรือ CAC เขาออกกฎระเบียบเพื่อควบคุมบรรดาพวกที่เรียกกันว่า อินฟลูเอนเซอร์ หรือพวกผู้ที่มีบทบาท อิทธิพลทางโซเชียลมีเดียทั้งหลาย เมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมที่เพิ่งจะผ่านมา แล้วอดที่จะรู้สึกอึ้งและทึ่งขึ้นมาไม่ได้ แต่คงไม่ถึงกับเสียว เพราะยังไงยังไง คุณพี่จีนท่านน่าจะไม่ได้มีอะไรเหมือนๆกับเนปาลอยู่แล้วแน่ๆ แม้จะเคยมีสัมพันธภาพที่ใกล้ชิดติดพันมาก่อนก็เถอะ คือถ้าหากเป็นเนปาลแล้วล่ะก็ต้องเรียกว่าแตะเธอเมื่อไหร่ โลกแตกแน่ อะไรประมาณนั้น ใครที่คิดไปแตะโน่น แตะนี่ ต่อบรรดาโลกโซเชียลมีเดียทั้งหลาย ย่อมหนีไม่พ้นต้องเจอกับพวก Generation X Generation Y และโดยเฉพาะ Generation Z ที่ออกมาเผาบ้านเผาเมือง เผาบ้านนายกรัฐมนตรี จนภรรเมียถูกไฟคลอกตาย แถมยังลากพวกรัฐมนตรีออกมากระทืบกันกลางถนนซะอีกต่างหาก แต่สำหรับคุณพี่จีนแล้ว แม้จะไม่ได้มีสายใยทางพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายสักเท่าไหร่นัก แต่ด้วยความเป็นเผด็จการของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ใครที่คิดกล้าหือ หรือเคยกล้าหือ ต่างมีอันต้องม้อยกระรอกไปเป็นแถบๆ ไม่เหลือพวกคนรุ่นใหม่ ประเภทชอบเถียงคอเป็นเอ็น หรือประเภทคล้ายๆ พวกนักศึกษาที่รุมประท้วงอดีตนายกอภิสิทธิ์ เมื่อไม่กี่วันมานี้ เหลือติดปลายนวมใดๆ ต่อไปอีกเลย โดยกฎระเบียบใหม่ๆ ของสำนักงาน CAC ของจีน นอกจากมุ่งที่จะควบคุมบรรดาพวกกูรูทั้งหลาย ซึ่งอาจจะมีเยอะพอๆกับบ้านเรา เอาเลยก็เป็นได้ แม้จำนวนประชากรจะมากมายมหาศาลกว่าเราเพียงใดก็ตามที เพราะสำหรับบ้านเรานั้น อย่างใครต่อใครเขาเคยพูดเอาไว้นั่นแหละว่า ในจำนวนประชากรประมาณ 70 ล้านคน น่าจะประกอบไปด้วยศรีธนญชัย ไม่ต่ำไปกว่า 80 ล้านคนเป็นอย่างน้อย และเมื่อเผอิญมีอาวุธครบมือ หรือมีโทรศัพท์มือถือ มีอินเทอร์เน็ตเอาไว้ให้ทิมทิมจิ้มจิ้ม จำนวนศรีธนญชัยบ้านเราก็อาจปาเข้าไปราวๆ 1,000 ล้านราย เอาเลยก็เป็นได้ การแห่ออกมาแสดงความคิด ความเห็น เรื่องโน้น เรื่องนี้ ภายในโลกเสมือนจริงทั้งหลาย เลยเล่นเอาใครต่อใคร ต่างหลับไม่ลงกันไปเป็นแถบๆ เพราะมักต้องเจอกับรถทัวร์แล่นมาจอดหน้าบ้านกันไปเป็นสายๆ ด้วยเหตุนี้ แม้ว่าโซเชียลมีเดียของจีน ไม่ว่าประเภทบิลลี่บิลลี่ เวยป๋อ โดอิน หรือ TikTok ภาคภาษาจีนจะทำเงินทำรายได้ สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจราวๆ 1.2 ล้านล้านหยวน หรือราวๆ 6 ล้านล้านบาท สูงกว่างบประมาณรัฐบาลไทยในแต่ละปี เอาเลยก็ว่าได้ แต่อาจเป็นเพราะพรรคคอมมิวนิสต์จีน ท่านคงไม่ถึงกับงกเงินมากมายสักเท่าไหร่ แต่หันไปให้ความสำคัญกับความเคารพต่อพรรคคอมมิวนิสต์จีน กับวัฒนธรรมดั้งเดิมของจีน และกับความมั่นคงแห่งชาติ นั่นแหละเป็นสำคัญ ชนิดกูรู กูรู้ ประเภทนักขาย คล้ายๆพิมรี่พายบ้านเรา อะไรทำนองนั้น ถึงขั้นได้ชื่อว่า ราชาลิปสติก เพราะสามารถขายลิปสติกทางออนไลน์ หมดล็อต หมดสต็อก ภายในแค่ไม่กี่นาที แต่เมื่อดันคิดจะขายไอศกรีม ที่ทำรูปร่างคล้ายๆรถถังในช่วงวันครบการปราบนักศึกษาจีน ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินขึ้นมาเท่านั้นเอง ก็ถูกตัดช่องทางทำมาหากินเอาดื้อๆ ดังนั้น บรรดาพวกกูรู กูรู้ในแต่ละราย โดยเฉพาะในเรื่องของการแพทย์ การศึกษา การเงินการทอง หรือตัวบทกฎหมาย อันเป็นสิ่งซึ่งต้องอาศัยความรู้ ความเชี่ยวชาญ อย่างเป็นพิเศษ เลยต้องถูกตีตราลงทะเบียน หรือต้องแสดงวุฒิการศึกษา ประกอบการแสดงความคิดความเห็นเอาไว้ด้วย ต้องอ้างแหล่งข้อมูลที่แน่ชัด แม้หันไปวานให้ AI เป็นตัวช่วย ก็ต้องบอกต้องแจ้งไว้โดยเสร็จสรรพ จะมาตีกินจิ้มจิ้มทิมทิมไปตามเรื่องตามราว ไม่ได้โดยเด็ดขาด แม้แต่พวกที่ชอบขายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมติดปลายนวม แบบตามทีวีดาวเทียมบ้านเรา ก็ถูกสั่งห้ามไม่ให้ขาย ไม่ให้โฆษณาเหล้าบุหรี่ หรือแสดงความหมกมุ่นทางเพศจนเกินควร นี่ ดี ไม่ดี อึ้ง ไม่อึ้ง ทึ่ง ไม่ทึ่ง ก็ลองไปว่ากันตามรสนิยมของใครของมันก็แล้วกัน แต่คงต้องยอมรับอย่างไม่อาจปฏิเสธได้เลย ว่าภายใต้โลกที่ไม่มีพรมแดน อย่างโลกโซเชียลมีเดีย หรือโลกเสมือนจริงในทุกวันนี้นั้น มันเต็มไปด้วยยาพิษ เต็มไปด้วยความเสื่อมทราม ไร้สาระ ความไม่เข้าท่า ไม่ว่าต่อการเมือง เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ไปจนถึงศาสนาอยู่เป็นจำนวนไม่ใช่น้อย อันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องหาทางป้องกันเอาไว้ให้จงหนัก เพื่อให้แต่ละสิ่งแต่ละอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นไปตามครรลองคลองธรรม ส่วนจะป้องกันด้วยวิธียกระดับจิตใจให้สูงสูงเข้าไว้ หรือต้องหันไปเผด็จการ แบบพรรคคอมมิวนิสต์จีน อันนั้นก็แล้วแต่ทางใครทางมันจะไปว่ากันเอาเอง คอลัมน์ ทรรศนะ